หวาน หวานเลยอะ แบบหวานเจี๊ยบเลยอะโอ้โหเธอ <laughs> มันชนะง่ายไปนิดนึงอะแบบ อยากลุ้นกว่านี้มันไม่ชินนะ คือรู้สึกว่าแบบ มันไม่ชินอะ ทำไมมันชนะง่ายจังวะ และนี่คือ 4 ประเด็นหลังเกมหงส์แดงเอาชนะแอสตันวิลล่า 3-0 ครับ เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้าง ติดตามได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ ก่อนจะไปติดตามเจาะตลาดสาดข่าวหงส์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับ ผู้สนับสนุนใจดีตอนนี้ทักเข้ามาหลายเจ้าแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีเจ้าไหนตอบตกลง เพราะฉะนั้นยังเข้ามาได้อยู่นะครับ แล้วก็เราอาจจะทำเป็น co-sponsor ก็คือ 1 คลิปอาจจะมีผู้สนับสนุนได้หลายตัว ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาแล้วกันนะครับ เป็นวันดีๆเช้าวันจันทร์ในวันทำงานที่มีแต่ความสุขครับ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบหวานหวาน <laughs> และนี่คือประเด็นแรกของเราครับ เกมนี้ค่อนข้างหวานเลย เกมที่ 4 ของฤดูกาลแล้วก็เป็นเกมที่ 300 ของคล็อปป์ในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องมาเจอแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่ที่สามารถบุกมาเสมอเราได้เมื่อท้ายซีซั่นนะครับ แล้วก็อันตรายมากเพราะว่าแนวรุกเนี่ยมีความเร็วสูงมากๆ11ตัวจริงของคล็อปป์ในเกมนี้ครับอลิซอนเป็นผู้รักษาประตูครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นเทรนต์กับร็อบโบคู่เซนเตอร์ต้องใช้มาติปกับโกเมสนะครับเพราะว่าฟันไดติดโทษแบนแล้วก็โกนาเต้ก็ยังเจ็บอยู่ในการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับเป็นเคอร์ติสโจนกลับมาเป็นตัวจริงประสานงานร่วมกับทางด้านของแม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลส่วนแดนหน้าครับดาวินนูนเยสกลับมายึดตัวจริงอีกครั้งขนาบข้างด้วยซาร่าและดิอาสนะครับต้องบอกว่าเกมนี้มันหวานเจี๊ยบเพราะว่าเริ่มต้นได้เพียงแค่ 3 นาทีครับสุดหล่อของผมเนี่ยนะฮะก็วิ่งเข้ามาตะบันด้วยซ้ายบอลซุกก้นตะข่ายอย่างสวยงามครับโดมินิกโซบอสไลทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 3 ครับ 1-0 หลังจากนั้นทุกอย่างง่ายเลยครับมีโอกาสบุกใส่วิลล่าอยู่เรื่อยๆแล้วก็ครองเกมได้ตลอดวิลล่าก็มีหือมีบ้างในบางจังหวะนะครับแต่ก็ไม่สามารถตีเสมอได้ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะมาบวกเพิ่มได้อีกในนาทีที่ 22 ครับนุนเยสนั้นสอดมายิงในกรอบเขตโทษบอลเนี่ยโคตรแรงครับเพราะมันไปชนเสานะฮะแล้วก็กระดอนมาโดนมาที่แคสสกัดเข้าประตูไปเป็น own goal ฮะลิเวอร์พูลนำ 2-0 เริ่มครึ่งหลังก็วิลล่าพยายามท้าทายอยู่นิดหน่อยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเกมก็กลับมาเข้าทางลิเวอร์พูลครับขึงใส่ได้เรื่อยๆแล้วก็มาได้ลูกเตะมุมในนาทีที่ 55 แล้วก็เป็นโซบอสไลครับเปิดเข้าไปให้นุนเยสหม่งเช็ดไปที่เสาไกลซาร่าสอดมายิงเป็น 3-0 ครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับกลายเป็นลิเวอร์พูลที่เคาะบอลไปมาผลาญเวลาพร้อมหาจังหวะใส่สกอร์เพิ่มพอเสียบอลก็รุมกันแย่งคืนได้แบบโคตรเร็วเลยนะครับจนทำให้เราเนี่ยนึกถึงภาพการ pressing ในรูปแบบก่อนๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นในซีซั่นที่แล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าพลังงานในแดนกลางที่มีแต่ตัวผู้เล่นที่สดใหม่นะครับมันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยเล่นได้แบบ heavy metal เหมือนเคยซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับนักเตะวิลล่าก็เสียบอลง่ายๆในหลายต่อหลายครั้งจบเกมครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะวิลล่าไปได้แบบเก่งๆเลยฮะ 3-0 ครับคว้า 3 แต้มอีกครั้งเกาะกลุ่มผู้นำของตารางต่อไปตามหลังแมนซิตี้2คะแนนนะครับเก็บได้ 10 แต้มจาก 4 นัดเป็นการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ที่ดีมากคือพลาดเกมเดียวครับคือไปสะดุดเสมอกับเชลซีนั่นเองวันนี้ข้อดีคือเก็บคลีนชีทแรกของซีซั่นได้ด้วยนะครับก็ถือว่า 4 นัด 10 คะแนนไม่แย่เลยครับกับการเปิดหัวซีซั่นนี้ของหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็แอบรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายครับไม่ได้เหมือน 3 เกมที่ผ่านมาไม่ต้องแบบโอ้โหใจเต้นตึบตับนะฮะมันชนะง่ายเอาจริงก็ไม่ชินเหมือนกันนะอันนี้แบบไม่ได้กวนตีนนะฮะคือมันไม่ชินนะ ดูสบายใจเกินมันก็แบบผมรู้เลยว่าแบบยอดวิวคลิปนี้มันต้องน้อยอ่ะเพราะว่ามันสบายใจเกินไปแฟนลิเวอร์พูลนี่เขาจะชอบแบบว่าตื่นเต้นเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอเป็นเกมนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่ายอดวิวน้อยแน่นอน <laughs> เพราะมันสบายเกินแล้วคนก็แบบชนะแล้วไม่ต้องมีอะไรมาพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาดูเรื่องดีๆในเกมนี้ครับเป็นเรื่องของแดนกลางครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับแดนกลางเราค่อนข้างแน่นเลยนะครับเราทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับในโปรเจกต์การซื้อขายตลาดรอบนี้ของทีมเนี่ยคือการ rebuild แดนกลางใหม่โดยปล่อยนักเตะแดนกลางที่หมดสัญญาแล้วก็ไม่ได้ใช้ออกไปต่อด้วยการปล่อย2ตัวหลักอย่างเฮนโดและฟาบินโยก่อนที่เติมเข้ามา4คนครับนั่นก็คือแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลเอนโดและกราเวนเบชและการก่อร่างสร้างแดนกลางยุคใหม่เนี่ยก็ถือว่าผลิดอกออกผลได้เร็วกว่าที่เราคาดไว้นะครับวันนี้แดนกลาง3คนของเราเป็นแม็กอลิสเตอร์โจนส์และโซบอสไลโดยคล็อปนั้นตัดสินใจใช้แม็กอลิสเตอร์ในตำแหน่งกองกลางตัวโฮบอลอีกครั้งนะครับโดยให้โจนส์ประสานงานทางด้านฝั่งซ้ายเป็นคนคอยวิ่งบีบไล่บอลและคอยลงไปแทนที่ตำแหน่งของแม็กก้าครับเวลาที่แม็กก้านั้นดันขึ้นสูงส่วนโซบอสไลเนี่ยก็ประจำการที่เดิมในฝั่งขวาอย่างที่บอกนะครับว่าการบีบ pressing แย่งบอลของเราในเกมนี้เนี่ยกลับมาทำได้ดีอีกครั้งครับเหมือนสมัยก่อนเลยซึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแดนกลางชุดนี้เนี่ยแหละครับซึ่งถ้าเทียบกับซีซั่นที่แล้วเราเห็นได้ชัดเจนมากครับเมื่อคุณเอาแดนกลางพลังหนุ่มๆมาแทนที่นักเตะอายุเยอะๆเนี่ยก็เหมือนได้เครื่องยนต์ใหม่ที่มีกำลังแรงกว่าเดิมและเครื่องนั้นก็ทำงานได้ดีมากขึ้นด้วยครับเคอร์ติสโจนกับการลงมาเล่นในตำแหน่ง box to box ทางฝั่งซ้ายเนี่ยผลงานอาจจะไม่ดีเท่าคนอื่นในแดนกลางนะครับแต่ว่าการมีเขาอยู่เนี่ยก็ทำให้ทีมมีความสมดุลมากขึ้นบางจังหวะที่แม็กก้าพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยก็เป็นโจนครับที่ลงไปแทนตำแหน่งตัวโฮบอลและพลังงานของโจนส์ในเกมนี้ก็ถือว่าดีมากๆได้พักไปหลายเกมนะฮะกลับมาเล่นดีนะครับแม็กอลิสเตอร์ในเกมนี้กับตำแหน่งตัวโฮบอลบอกเลยว่าทำหน้าที่ได้เนียนกริบเลยครับนอกจากการตัดบอลที่ทำได้ยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยการวิ่งบีบพื้นที่เพื่อแย่งบอลก็ทำได้ดีมากครับรวมถึงการพาบอลขึ้นหน้าเพื่อทำเกมรุกก็สามารถทำได้ด้วยสถิติในเกมนี้ของแม็กอลิสเตอร์ครับจ่ายบอลสำเร็จ 88% ผ่านบอลมาทั้งหมด 72 ครั้งสำเร็จ 63 ครั้งเลยนะครับจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 6 ครั้งครับเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 3 ครั้ง tackle 3 ครั้งชนะทั้ง 3 ครั้งมากที่สุดในเกมเลยนะครับและแย่งบอลกลับมาครองได้ทั้งหมด 7 ครั้งเลยครับรวมถึงการดวลกับคู่แข่งเนี่ยเอาชนะได้ถึง 4 ครั้งนะครับน่าสนใจมากครับกับการที่คล็อปตัดสินใจใช้แม็กอลิสเตอร์ในตำแหน่งนี้แทนที่ของกลางรับแท้ๆอย่างเอนโดบางทีคล็อปเนี่ยอาจจะต้องการให้นักเตะตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีความหลากหลายซึ่งแม็กอลิสเตอร์ก็คงจะตอบโจทย์ตรงนั้นสำหรับเจเกนคล็อปนะครับหมายเลข6ของลิเวอร์พูลก็จะแตกต่างกับหมายเลข6ของอีกหลายๆทีมนะครับก็คืออาจจะไม่ได้ตัดเกมจ๋าซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่อาจจะเป็นข้อกังวลก็คือการที่เขาจะ delay เกมได้หรือไม่แต่ปรากฏว่าแม็กอลิสเตอร์ในเกมวันนี้กับแอสตันวิลล่าทำได้ดีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าแม็กเนี่ยขึ้นไปเล่นด้านบนเนี่ยสำหรับผมก็ยังโอเคกว่าแล้วหากองกลางตัวรับสักคนมาเล่นน่าจะดีที่สุดแต่สุดท้ายครับพอชนะเนี่ยอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับเดี๋ยวปัญหามันจะมาตอนแพ้นะฮะแต่ก็ชื่นชมกันไปก่อนครับแล้วก็คิดว่าสำหรับผมเนี่ยนะครับแม็กอลิสเตอร์ต้องเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเท่านั้นไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ต้องให้เขาลงเล่นครับจะ box to box หรือจะหมายเลข6ยังไงก็ต้องมีแม็กอลิสเตอร์และประเด็นที่3ครับคนนี้ก็เช่นเดียวกันครับยึดตัวจริงถาวรแน่นอนโซบอสไลเบอร์ 8 คนใหม่ของพวกเราครับถ้าพูดถึงแดนกลางคนใหม่ที่เข้ามาครับเราอาจจะคิดว่าแม็กอลิสเตอร์เป็นคนที่สำคัญและเป็นหัวใจสำคัญที่สุดแต่พอผ่านมา4นัดนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่ามีอีกหนึ่งรายชื่อที่น่าสนใจ นั่นคือโดมินิก โซบอสไลที่โชว์ผลงานได้เข้าตาไม่แพ้กันเลยนะครับการเข้ามาของเขาเนี่ยมาพร้อมความมั่นใจมากๆนะครับด้วยอายุและชื่อชั้นเนี่ยหลายๆคนล้วนมีคำถามนะครับว่าเขาไปเลือกใส่เบอร์ 8 ที่เป็นเบอร์ตำนานเนี่ยมันจะกดดันหรือเปล่า คือก่อนหน้านี้รุ่นพี่ของเขาที่ไลป์ซิกอย่างเกอิต้าก็ดับไปเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นจากโซบอสไลครับไม่กดดันเลยครับแถมดูเหมาะสมมากๆด้วยครับมันไม่น่าจะมีอะไรที่ดูดีไปมากกว่านี้แล้วครับเกมรุกการสร้างสรรค์เกมและการจบสกอร์ของเขาเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับและนั่นคือสิ่งที่ขาดหายไปจากแดนกลางของเรามานานหลายปีแต่ทั้งหมดที่เรากล่าวมาโซบอสไลเติมเต็มให้เราได้เขาแสดงให้เราเห็นถึงพลังงานความขยันโดดเด่นทั้งรับและรุกแถมยังมีเทคนิคที่ดีอีกด้วยนะครับเรื่องพละกำลังก็เป็นสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่เกมแรกจนคล็อปก็เคยเอ่ยปากชมนะครับว่าโดมินิก โซบอสไลนั้นสุดยอดเรื่องพละกำลังครับที่สำคัญนะครับ4เกมที่ผ่านมาเจ้าตัวนี่แหละครับลงเต็ม 90 นาทีทั้ง 4 เกม บอกเลยว่าถ้าแม็กอลิสเตอร์สำคัญสำหรับทุกคนแล้วเนี่ยคล็อปมองว่าโซบอสไลสำคัญที่สุดในแดนกลาง เพราะไม่เคยเปลี่ยนตัวเขาออกเลยนะครับตอนนี้เราสามารถพูดได้เต็มปากครับว่าเขาคือมิดฟิลด์เชิงรุกที่เราตามหาเขามีลูกยิงไกลจากแถว 2 ที่ห่างหายไปนานมากจากแดนกลางของเรา มีการเลี้ยงบอลที่ดี แล้วมันก็หน้าตาดีด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือฝีเท้าของนักเตะที่เพิ่งจะอายุเพียงแค่ 22 ปีครับว่ากันตามตรงจะไม่พ้นเกณฑ์ดาวรุ่งเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าฝีเท้าเนี่ยเกินดาวรุ่งไปแล้วจังหวะประตูแรกที่ยิงได้ด้วยเท้าซ้ายก่อนจะฉลองท่าดีใจด้วยการสไลด์เข่าเนี่ยเป็นภาพที่ทำให้เราย้อนระลึกไปถึงเบอร์ 8 คนเก่าคนหนึ่งครับซึ่งก็คือตำนานอย่างเจอราร์ดนั่นเองนะครับตอนนี้โซบอสไลดูเป็นนักเตะที่เข้ามาเติมเต็มแผงมิดฟิลด์ได้ดีมากๆและมีแววว่าจะเป็นเบอร์ 8 ที่น่าพอใจสำหรับเดอะค็อปทุกคนจริงๆและนี่คือผลงานของเขาในเกมกับแอสตันวิลล่าครับผ่านบอลสำเร็จ 92% ครับสัมผัสบอล 71 ครั้งแย่งบอลกลับมาครองได้ 6 ครั้งจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายสำเร็จ 5 ครั้งมีการจ่าย key pass ถึง 2 ครั้งจ่ายบอลยาวสำเร็จ 1 ครั้งและยิงได้ 1 ประตูนี่คือการจบเกมแบบเท่ๆโดยการเป็นนักเตะชาวฮังการีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลได้สำเร็จและดูทรงแล้วนะครับด้วยผลงานของเขาเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขการยิงประตูไม่หยุดแค่นี้แน่นอนครับยินดีด้วยครับกับการเบิกสกอร์แรกของโซบอสไลและคุณคือคนสำคัญที่เข้าไปนั่งในใจเดอะค็อปแล้วในเวลานี้ครับประเด็นสุดท้ายครับการเริ่มต้นที่ดีกว่าเดิมหลังจบเกมที่ 4 ในฤดูกาลนี้ครับเราสามารถเก็บได้ 10 แต้มก็คือชนะได้ 3 เกมเลยนะครับส่วนเกมที่แต้มหล่นหายไปก็เป็นเกมใหญ่เกมแรกกับเชลซีแถมยังเป็นเกมเยือนด้วยนะครับซึ่งการเก็บได้ 1 แต้มจากเกมนั้นก็น่าพอใจระดับหนึ่งแล้วแถมตลอด 4 เกมที่ผ่านมานะครับยังมีถึง 2 เกมที่เราต้องเล่น 10 คนนะฮะแต่เราก็ยังดีพอที่จะเก็บคะแนนเหล่านั้นออกมาได้ 4 เกมนี้เราได้ 10 คะแนน ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสวยงามมากๆไม่อยากให้พักเบรกทีมชาติเลยนะครับกลัวฟอร์มสะดุดเหมือนกันแต่ว่าเอาจริงๆผมก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับกับนักเตะเหล่านี้ดีซะอีกพอเบรกไปเนี่ยไอ้พวกตัวที่เข้ามาใหม่ๆอย่างเอนโดหรือกาเบนแบชก็จะได้มี session การซ้อมเพิ่มขึ้นความเข้าใจในเกมก็จะมากขึ้นเตียโก้คานาร่าก็จะกลับมาได้โกนาเต้ก็จะกลับมาได้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีกว่าการเตะต่อเนื่องนะครับอ่ะก็ 10 คะแนนที่เก็บได้ 4 เกมนี้ต้องบอกว่าดีกว่าฤดูกาลที่แล้วถึง 2 เท่านะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเก็บได้แค่ 5 แต้มจาก 4 เกมแรกแถมฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่มีทรงเลยแต่ว่าฤดูกาลนี้ดูมีทรงแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นด้วยแต่ว่าแน่นอนครับปัญหายังมีให้เราต้องแก้อย่างเรื่องของการเล่นเกมรับที่ก็เก็บ clean sheet ได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าการเก็บ clean sheet ได้ก็มาในเกมที่ต้องเจอกับแนวรุกที่อันตรายของวิลล่านะแล้วก็เป็นเกมที่ต้องใช้คู่เซนเตอร์สำรองด้วยซึ่งก็ควรจะให้เครดิตพวกเขาทั้งคู่ด้วยนะครับนักเตะหลายคนเนี่ยดูดีขึ้นกว่าปีที่แล้วครับอย่างโกเมสกับโอกาส 2 เกมในสนามเนี่ยบอกได้เลยว่าปีนี้ฟอร์มก็ ถือว่าเหมือนได้ฟอร์มที่เล่นตอนที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมานะครับแข็งแกร่งดุดันแล้วก็รวดเร็วอาจจะมีความเหวอบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังพอที่จะทดแทนกันได้ด้วยความสามารถที่มีในสนามคือประโยชน์มีเยอะกว่าโทษอ่ะเอาว่ากันตรงๆนะครับส่วนดาร์วินนูนเยสครับหลังจากยิง2ประตูในเกมที่แล้วเนี่ยความมั่นใจมันส่งผลให้เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเล่นได้อย่างอันตรายมากๆในแนวรุกณเวลานี้ถึงแม้ว่าจะน่าตกกระบาลเล็กน้อยนะฮะจากจังหวะชาร์จลูกจ่ายจ่อๆของซาร่าแต่ก็ยังดีครับที่เขามีแอสซิสต์ปลอบใจนะฮะก็โดยภาพรวมผมว่านุนเยสน่าจะยึดตัวจริงแล้วล่ะครับถ้าเล่นได้แบบนี้เพราะเราเห็นการเคลื่อนที่ที่มีประโยชน์กับทีมแล้วก็เขามีความมั่นใจมากขึ้นเล่นด้วยรอยยิ้มอะไรแบบนี้เราได้เห็นจากนุนเยสและเราเชื่อว่าถ้าเขายังคงเล่นได้อย่างมั่นใจแบบนี้ต่อไปประตูจะตามมาเป็นกอบเป็นกำไม่แน่นะฮะปีที่แล้วยิง15ปีนี้อาจจะยิง20ก็ได้ครับส่วนเทรนต์เองครับพอมีปลอกแขนกัปตันติดตัวก็เหมือนได้บลัฟในเกมนี้ครับสร้างสรรค์เกมดีครับเกมรับก็โอเคขึ้นแหละแต่ว่าน่าเสียดายที่มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงซึ่งคล็อปบอกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากมายแต่ก็เซฟไว้ดีกว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรายังอยู่ในเส้นทางที่สดใสครับฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับและหวังว่าจะดีขึ้นมากกว่านี้ต่อไปการพักเบรกทีมชาติจะไม่ทำให้ฟอร์มของเราสะดุดหวังว่าแบบนั้นเจอกันใหม่ในวันเสาร์ที่16ครับที่ต้องออกไปเยือนวูฟแฮมตันถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้ได้เรื่อยๆบอกเลยว่าปีนี้ลุ้นกันสนุกแน่ๆครับนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาขาหงในวันนี้ครับใครคือ Man of the Match สำหรับคุณลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยครับชอบอะไรบ้างในเกมนี้ไม่ชอบอะไรบ้างลองคอมเมนต์มานะครับและเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ผมด้วยนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ